โอ้โห ดูสุพรรษาครับ เฮ้ย <laughs> อ้อนพี่ฟิล์มครับโอ้โห
เสียงหน่อย
น่ารักมาก <laughs>
เสียงหน่อยเฮ้ยเท่แล้ว
ไป ลง <laughs> ยังไม่อยากลงครับ โอ้โห ลงแล้ว สวัสดีครับพวกเราครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้เราก็มากับ รถสลิงคู่ใจของเราครับ นี่ครับ วันนี้ก็หลังจากที่พวกเราได้ ทานอาหารนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ช้างก็กินผลไม้ครับ ส่วนคนก็กินหมูกระทะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กำลัง เก็บจาน เก็บอะไรหลายๆอย่างครับผม ก็เดี๋ยวเราจะได้ขับสลิงเอา ของไปเก็บไว้นะครับผม ไปกัน ผมไปแล้วครับ ไปกันครับ ไปแล้ว โหแรงมากครับผม โอ้ตะเลิดบ้านตะเลิดบ้าน โอ้ยปวดแขน นี่ครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วครับ
เบาเบา
ตอนนี้เราก็ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ พี่ฟิล์มก็กำลังจะลงครับ
ได้ลงมาอ่ะ
ตอนนี้สิริมงคลนอนหลับครับผม อยู่ฝั่งนู้นครับ ซูมไม่ได้เนาะกล้องหน้า พายงามก็อยู่ข้างหลังครับ พูดดังไม่ได้ครับผม เดี๋ยวสิริมงคลตื่นครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว เอาของลง นี่ครับ
ลงมาแล้ว
ดึงลงมาวะ วางไว้ นี่ครับผม นะจับ ละข้าง
ลงมาวะเอาไป
นี่ผมของ เยอะมากครับจาน ดูสินินนอนเฝ้าหน้าประตูเลย เอาไว้ไหน
เอาข้างในบ้าน
เดี๋ยวเราขอเก็บจานก่อนนะครับ ตอนนี้จะเอาตะกร้าไปไหนครับ
ก็จะเอากล้วยนะคะ ไปให้น้องช้างค่ะ
ที่ไม่ได้ไปกินใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เอามาให้นิดนึงก่อนนะคะ มีมันแก้วอีกยังไม่ได้ล้าง
ใช่อันนี้เราก็ ให้เชือกละนิดครับผม ก็มีมันแก้วอีก
นะ
ตัวละ2นะ ส่วนพรรษากินแล้วก็น่าจะไม่ได้ให้ครับผม เพราะว่ากล้วยน้อย ให้เฉพาะเชือกที่ยังไม่ได้ไปดีกว่าครับ เพราะสุพรรษากินเยอะแล้ว ให้ครบ2แล้วบ่ยักษ์น้อย ครบ2แล้วบ่ นี่ แม่กำไรครับ อยู่ต้นอ้อ
น้องอ้อกินแรงน้องอ้อ
ต้นอ้อหิว ใจเย็นใจเย็น
ต้นอ้อห้าต้นอ้อ
ถอย พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวให้กินต่อไปก็ แม่พังวันจันทร์ สุพรรษาให้กินเยอะแล้วครับผม สุพรรษาได้ไปกินกับเขาก็
หอยสากิน
ยังไม่ให้กินนะครับเพราะว่าได้กินแล้ว ให้ช้างอื่นๆได้กินบ้างครับ ไป สุพรรษาก็มีรางวัล
แล้วค่อยกินเดี๋ยวมีมันแก้วอีกยังไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวไปฟิล์มมาเล่นด้วย เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยแบ่งกันกินอีกแล้ว
มีมันแก้วอีกไม่ได้ล้างเลย เรากินมันแก้ว
โอ้ อันนี้ใครจัดลายให้สุพรรษาครับ
จัดเองค่ะ
พี่ฟิล์มเขียนเองเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหน่ารักมาก
ก็ถ้าน้องไม่ดิ้นจะสวยกว่านี้
พี่ฟิล์มว่าถ้าสุพรรษาไม่ดิ้นจะสวยกว่านี้ครับ โอ้โห ดูครับอะไร ให้เพื่อนๆพี่ๆกินบ้าง หนูกินเยอะแล้ว ดูโยกใหญ่เลยครับ กินคนละน้อยไปครับผม มาฝั่งนี้ฟิล์ม
มานินมานี่ นินมานี่ลูก
พี่ฟิล์มก็มา เล่นกับน้องสุพรรษานะครับ
นินมานี่นิน ภาษามา สามานี่ละสา
นี่พี่ฟิล์มจัดให้เป็น โดเรมอนเลยครับพี่ฟิล์มบอกว่า ถ้าไม่ดิ้นจะสวยกว่านี้ครับผม โอ้โห อันนี้ขนาดดิ้นนะครับ น่ารักมากเลย สีนี้นี่ติดเขาเลยนี่ นี่ สีนิน สีนินกลัวสุพรรษามากเลยครับ
กลัวเหรอ
ดูเขารักกันครับผม <laughs> ดูครับ น้องช้างของเรา นี่ก็ยังไม่เย็นนะครับ ประมาณตอนนี้เวลา ประมาณ บ่ายสาม 1:03ครับผม ยังไม่เย็นเท่าไหร่ครับ จุบกันจุบกัน อันนี้เขียนว่าอะไรนี่
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday แล้วก็โดราเอมอนครับ
ค่ะ
ว่าแต่พ่อวาดเอง
<laughs> ดูว่าตัวยังไม่เสร็จเลย ลิ้น นั่งลงไม่ให้ว่ะ
น่ารักมากเลยครับสุพรรษา ยังเหลือมันแก้วอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้กิน มันแก้วนะครับผม
ตัวอะไรต่อ
ยักษ์น้อย <laughs> วันนี้ยักษ์น้อยไม่ได้ไปกินนะครับ เพราะว่า ช้างเอาไปหลายเชือกนะครับของเรา ไม่มีควานจับนะครับ ยักษ์น้อยเดี๋ยวกินที่บ้านเนาะครับผม ไม่เป็นไร เท่าไปหมดทุกเชือกนี่ <laughs> ไม่มีควานจับครับ ก็เลยไม่ได้เอาไปครับผม ดูสุพรรษา <laughs> สิริมงคลนี่ กินอิ่มจนนอนหลับแล้วครับ ดูครับ นอนกลางวันนี่ครับ กินอิ่มจนหลับเลยครับ พายงามนี่ ยืนหลับครับผม ดูครับ พายงามยืนหลับเฉยเลยครับ เพราะว่าเขาอิ่มมากครับวันนี้ <laughs> วันนี้อิ่มมากเลย ก็เหมือนกับคนครับผม กินอิ่มแรงๆก็ นอนหลับ กินนอนครับ สบาย เพราะช่วงนี้ไม่มีงานแห่ครับ อะไร ทำอะไรอย่างงี้นี่ ดูทำแก้มยุ้ยครับ ทำแก้มอะไรอย่างงี้นี่ ไหนลองสั่งให้สุพรรษายิ้มหน่อย <laughs> ที่เคยสั่งอ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม อ้าปาก ยิ้มยิ้ม
เอ้ยยิ้มจริงด้วย
ยิ้ม
เอ้ยยิ้มยิ้ม <laughs> สังเกตปากดูดีๆนะครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
<laughs> นี่ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเออยิ้ม โอ้โห
ลิ้น
ยิ้มอีกยิ้มอีก พ่อมาดูสุพรรษายิ้มหมด สุพรรษายิ้ม
เฮ้ยเฮ้ย อย่ากัดสีนินหนี
ดูครับ ช้างกับม้านี่อยู่ด้วยกันได้ครับ โอ้โห น่ารักมาก
เขาแยกย้ายกันหมดเลยยัง
หมดแล้ว ตากลับบ้านครับ
ตาไม่รีบกลับ
ไป
เข้าไปสูบสระรอ
สู่ป่า สู่ป่า
สูบสระ
โอ้งาน
<laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เสื้อขาวใส่เสื้อขาวอะไรเปื้อน
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ